ธุรกิจเปลี่ยนมือในประเทศไทย ถอดป้ายเก่าขึ้นโฉมใหม่ ความเปลี่ยนแปลงทางธุรกิจเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้เป็นประจำ ไม่ว่าด้วยเหตุผลใดก็ขึ้นอยู่กับทางผู้ประกอบการ มีทั้งการขยายธุรกิจให้ใหญ่ขึ้น รวมถึงบางธุรกิจที่อาจจะไปไม่รอดและถูกเข้าซื้อด้วยผู้ประกอบการเจ้าอื่น วันนี้เราจะพามาดูความเปลี่ยนแปลงของธุรกิจในอดีต รวมถึงที่กำลังจะเกิดขึ้นในปัจจุบันค่ะ ใครรู้จัก PizzaHut กันบ้างคะ ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ทางบริษัท Minor International เป็นผู้ซื้อแฟรนไชส์มาดำเนินการ เปิดสาขาแรกที่พัทยา และได้ปั้นอาหารประจำชาติอิตาลีจนกลายมาเป็นอีกเมนูอาหารโปรดของคนไทย กิจการของ PizzaHut นะคะ เติบโตขึ้นจนทำให้บริษัทแม่อยากจะลงมาควบคุมกิจการในประเทศไทยเองจนเกิดการเปิดศึกแย่งชิงพิซซ่า ผลสรุปออกมาว่าบริษัทไมเนอร์พ่ายแพ้ จนต้องถอดป้าย PizzaHut ออกจากสาขาของตัวเองทั้งหมด ไมเนอร์เองก็เตรียมตัวเตรียมใจมาระดับหนึ่ง และเปิดตัว ThePizzaCompany ออกมาชนกับ PizzaHut และทำการตลาดเชิงรุกบุกตลาดอย่างเต็มที่ เพราะเขาคือคนที่ปั้นพิซซ่าให้เป็นที่รู้จักของคนไทย จนทำให้ทุกวันนี้เรามีทั้ง PizzaHut และ The Pizza ให้เลือกกินกันค่ะในปีนี้เองก็มีการเปลี่ยนแปลงของธุรกิจหลายอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็น Family Mart ร้านสะดวกซื้อจากญี่ปุ่น เข้ามาเปิดสาขาแรกในปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า แข่งกับร้านสะดวกซื้ออื่นๆ เช่น เซเว่น อีเลฟเว่น ซึ่งทาง Family Mart เองก็ได้รับความสนใจจากผู้บริโภคน้อยกว่าเจ้าตลาด และได้มีการเปลี่ยนแปลงผู้ถือหุ้นใหญ่มาเป็นกลุ่ม Central โดย Family Mart จะทยอยเปลี่ยนเป็น TopsDaily ตามรูปแบบการจัดกลุ่มธุรกิจใหม่ของกลุ่ม Central ถัดมาล่าสุดบริษัทเอสโซ่ถูกเข้าซื้อด้วยบริษัทบางจาก ได้เป็นที่ปิดดีลเรียบร้อยแล้ว ทางบางจากได้กำหนดให้เปลี่ยนปั๊มเอสโซ่มาเป็นบางจากตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยจะเริ่มทยอยเปลี่ยนเป็นชื่อบางจากภายใน สอง ปีนี้ค่ะ ความเปลี่ยนแปลงเหล่านี้แม้ว่าจะน่าเสียดาย แต่ทางธุรกิจเองก็ต้องปรับตัวเพื่อเข้ากับสถานการณ์ในช่วงเวลาต่างๆ ถึงจะอยู่รอดต่อไปได้ จริงๆ แล้วการเปลี่ยนแปลงหรือการควบรวมกิจการของทางธุรกิจเนี่ยก็มีข้อดีของมันอยู่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการขยายฐานลูกค้า สร้างโอกาสทางการเงิน ลดต้นทุน กระจายเครือข่ายการตลาด และยังสามารถเพิ่มโอกาสในการสร้างสิ่งใหม่ๆได้อีกด้วยค่ะ